สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า บ้านโศกแมว พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภา เผ่าข่า บ้านโศกแมวนะครับ นี่ก็เป็นคำขวัญประจำอำเภอธาตุพนมนะครับ แต่ท่อนสุดท้ายผมได้ตัดและก็ใส่เผ่าข่าลงไปนะครับ วันนี้บ่าวนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเรื่องของการส่งไปรษณีย์นะครับ ในนามที่ว่า แฟลช นะครับ อย่างนี้นะครับเป็นแฟลชวันนี้จะมาพูดถึงซองของแฟลชนะครับ สำหรับซองของแฟลชเนี่ยเรามีวิธีที่จะส่งกันอย่างไรนะครับ ในแอปพลิเคชันในมือถือนะครับของ Flash Home นะครับ หรือว่า Flash Express นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนไปพร้อมๆกันเลยครับนะครับ อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่มือถือของเรานะครับ ที่เราโหลดแอป Flash ไว้ในมือถือแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็กดที่ส่งพัสดุนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรียกพนักงานเข้ารับนะครับ มันก็จะมีที่ให้เรากรอกชื่อที่อยู่นะครับ ก็ให้เรากรอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของเราให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์โทรอะไรยังไงนะครับต่อไปก็กดที่นะครับ กดที่เขาเรียกว่าที่วัสดุบรรจุนะครับ ก็มันก็จะวิ่งเข้าไปที่ขนาดของซองนะครับ และเราก็ให้เลือกขนาดของซองนะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยันนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีที่ให้ใส่ชื่อและที่อยู่ของผู้รับนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะแจ้งไปที่ผู้ที่จะมารับพัสดุว่าให้เขาเข้ามารับพัสดุเราที่บ้าน และก็ให้เขานำซองมาด้วย นี่เห็นไหมครับ จุดสำคัญนะครับเมื่อเราทำคือกรอกไปแบบนี้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ที่จะมารับเขาก็จะนำถุงแบบนี้นะครับ มาให้เราด้วยนะครับ เราก็จะได้ถุงฟรีนะครับ จากผู้ที่มารับพัสดุของเรานะครับ นี่คือความสะดวกสบายของการเขาเรียกว่าของการส่งสินค้าในลักษณะของซองนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเขาก็จะให้เรายืนยันที่อยู่ เราก็กดยืนยันที่อยู่อำเภอเป็นอำเภอตำบลของเราแค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาสามารถเรียกดูได้นะครับว่าเราเรียกไปหรือยังนะครับ และเราก็สามารถกดยกเลิกได้นะครับ ถ้าเรากรอกผิดหรืออะไรนะครับ ในตรงนี้นะครับผม นี่ นะครับเราก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปว่า เหตุผลที่เรายกเลิกก็คืออะไรนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การ ส่งสินค้า แบบซองครับผม นะครับผมก็ได้อธิบาย ให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการส่งพัสดุในลักษณะที่เป็นซอง กับการส่งพัสดุในลักษณะที่เป็นกล่องนะครับ ข้อแตกต่างของเขาก็จะ แตกต่างในลักษณะที่ว่า เราสามารถที่จะ เลือกบรรจุภัณฑ์นะครับในแบบซองแล้วสามารถที่จะ ลดต้นทุนได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนขั้นตอนการกรอกนั้นไม่ได้ยากนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำไว้สั้นๆนะครับแล้วคลิปต่อไปผมจะเปรียบเทียบระหว่างการบรรจุแบบกล่องและแบบซองว่าแบบไหนดีกว่ากันดีอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับ พ่อค้าออนไลน์ที่แพ็คสินค้าที่บ้านและเรียก แฟลชเข้ามารับสินค้าที่บ้านนะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ